หวดแล้วครับ
แป๊บนี่ แล้วขึ้นไปยืนยิงใหม่
โอ้ยไซส์3กว่าเลยล่ะไซส์3ไซส์4ได้อยู่มั้งไซส์3น่าไซส์3ตัวนี้น่าจะถึง3ไม่ได้ลงน้ำได้ไงวะ โอ้น่าจะโดนก้าง แต้มแรกมาแล้วครับ
นี่ไม่นี่ ดิ้นเหมือนกันนะ
แต้มแรกมาแล้วครับบุญทันผมไปซื้อน้ำอยู่ครับไม่ได้เปิดกล้อง
แต่ว่า
ตอนที่เขาเอาปลาขึ้น
มันไม่พันอะไรแต่ทำมันทำท่าจะพันแหละแต่ว่า
มาแล้วครับ
ออกก่อน
มันเนี่ยไล่กัดลูกปลาอยู่แถวเนี้ย เนี่ยมีแต่ไซส์นี่แหละ เห็นอยู่
ก็เมื่อกี้ผมเห็นมัน ผมยกปืนขึ้นไง ยกปืนขึ้นปุ๊บมันพุ่งออกไปข้างนอก น้ำนูนเลย
โดยครับ ลองเข้าใต้นี่แหละ ลองเข้าใต้นี่แล้วก็หายไปเลยไม่ติด โดนนะ โดนนะ โอ้ โดนนะ ใหญ่นะครับเนี่ย โอ้ ดึงยิงปุ๊บวิ่งเลยฮะ ไข่เปียกแล้วครับเนี่ย ยิงโดนครับ ชะโดนี่ก็ถ้าเจอนับก็3ตัวนะฮะแต่ไม่รู้จะได้ตัวเปล่าสายมัน ไม่รู้จะได้ตัวไหมฮะ ว่าทำไมสายตรงนี้น่ากลัวจัง ว่าจะกลับสายก็ไม่ได้กลับสักทีนะ อยู่นะครับ โอ้สายตรงนี้ทำไมน่ากลัวจัง ใหญ่นะครับไซส์น่าจะไซส์4ได้อยู่ผมว่านะ โอ้สายตรงนี้ผมน่ากลัวมากเลย ได้ตัวไหมเนาะ ชะโดเจออยู่3ตัวนะครับนี่ได้ยิงครับตัวนี้เอ้าปลาช่อนนะนอนอยู่บนหญ้าเห็นไหมครับ นี่นอนอยู่บนหญ้าเนี่ย ปลาช่อน โอ้ ขาดซะเนาะสาย เสียวสายตรงนี้ขาดมากเลย สายผูกเลยฮะ เดี๋ยวลงไป พยายามเลึงลังไว้ตรงนี้นะฮะ เสียวสายตรงนี้ขาดมากเลยครับเป็นแผลเบ้อเร่อเลยฮะ วิ่งเข้าป่าเลยฮะ ไปครับเดี๋ยวลงไป จับสายตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนที่มันจะขาดนะตรงนี้ โดนเต็มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปลุ้นกันอีกที โอ้สายตรงนี้ทำไมน่ากลัวจังวะ แผลเบลเลอร์เลยครับเดี๋ยวจะกลับสายนะฮะ ตรงไหนนะตรงนี้เหรอ ปลายังอยู่ในสายนะครับ เสียงโดดอยู่โครมตุ้มตุ้มนะ มัน ไข่เปียกครับ นู่นนะเข้ายันนู่นแล้ว ทรงนี้ต้องมัดไว้ก่อนนะครับ ปล่อยตายก่อนนะครับค่อยว่ากัน มาตรงไหนดี มาตรงไหนดี มันจะไม่ได้ขวางแนวยิงนะครับ มาตรงนี้แล้วกันฮะ ตอนแรกกะยิงหัวนะครับแต่ว่า ยางเส้นเดียวครับ ทะยางสองเส้นผมใส่หัวไปแล้วครับ เพราะปลาหันหน้าให้ด้วย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาไหมยิงพันไว้ในนี้ก่อนแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูเผื่อมีแต้มที่สองอะ ไปครับก็ นั่งมาสักพักหนึ่งนะฮะ ก็ยิงไปหลายทีครับยิงไม่ถูก ปลาช่อนนะยิงไม่ถูกนะฮะ เดี๋ยวกลับไปมัดยางอะไรใหม่ดีๆฮะ เดี๋ยวจะ แวะไปกินข้าวมัดยางสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวจะลงไปเอาปลานะครับ เดี๋ยวจะกลับมานั่งดูสักพักหนึ่ง มีคนตกปลาตรงนู้น ใครไม่รู้ตกปลาอยู่ เดี๋ยวไม่แน่แวะไปดูเขานะ ก็เดี๋ยวลงไปเอาปลานะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่าจะอยู่ไหม ว่าจะอยู่หรือว่าจะหลุดหรือว่าจะขาดหรือเปล่าไม่รู้ว่าปลายังไม่ขึ้นมาที่ผมยังไม่นับนะครับ ปลาขึ้นบกแล้วค่อยนับกันฮะ ไปครับ ครับลงมาแล้วครับ ต้องไปไล่สายก่อนนะครับ ก็ลึกเหมือนกันเนี่ย เข้าไปลึกด้วยนะฮะ โห เข้าไปลึกเลยครับเนี่ย เข้าลึกเลยครับ ไล่สายก่อนครับ ดีนะครับน้ำไม่ค่อยลึก น้ำไม่ค่อยลึกแต่ปลาเข้าลึกฮะ ขนาด ล้างไว้นะครับเนี่ย โน่นนะไปนู่นนะ ขนาดไม่ค่อยได้ปล่อยสายนะครับ โอ้ยังไม่สุดเลย โห ไปจากไหนเนี่ย มาจากนี่เลยครับ เจอตัวแล้วครับ ใหญ่นะครับ อ้าว โอ้มีไซส์ครับ ไซส์สวยเลยครับ เห็นอยู่ในน้ำเหมือนตัวเล็กนะฮะ ยิงขึ้นมานี่ไม่เล็กนะครับ มี 4-5 ได้อยู่นะ โอ้ยิงเข้าตรงนี้ยังวิ่งได้ดีเลยนะไม่แต่ไม่โดนกระดูกนะครับไม่โดนก้าง 4-5 โลได้อยู่ครับ นี่ครับ ยิงแล้วมันวิ่งเข้าไปในป่าเลย ก็เข้าตรงนี้ครับ ถึงท้ายๆนะครับปลาส่วนมาก 4-5 โลได้ครับ ปล่อยตายก่อนนะครับถ้าปลาใหญ่เนี่ย ครับ แต่ตรงนี้น้ำตื้นลงพูดถึงว่าลงก็ลงได้อยู่นะครับ น้ำมันตื้นอยู่แต่ถ้าน้ำลึกนี่แนะนำปล่อยตายนะฮะ เพราะ มีโอกาสสายพันขาครับ พลาดมาก็คือชีวิตนะ สายพันขาปลาวิ่งชนอย่างนี้ครับ มีโอกาสครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปมัดยางครับ เดี๋ยวมานั่งใหม่ เผื่อมานะครับ